สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาสรงน้ำพระที่บ้านครัวไทยกันนะคะ มาส่งพระพุทธชินราชมาขอพรกันนะคะ วันนี้มาสรงน้ำพระกับครัวไทยนะคะ สรงน้ำพระขอพรนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย ขอให้ FC ต่างประเทศ FC ประเทศไทย ให้เจริญรุ่งเรือง อย่าเป็ดเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ มาสรงน้ำพระพระพุทธชินราชกันนะคะ ทุกคนนะคะ ให้เฮงรวยๆนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ครัวไทยจะส่งทุกปีค่ะ มาส่งกับครัวไทยกันนะคะ มาขอพรกันนะคะ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยและ FC ในช่องนะคะ มาขอพรกันนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ